ที่เพิ่งถูกค้นพบ ไม่เพียงแต่เป็นควอซาร์ที่สว่างที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา แต่ยังเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ที่สว่างที่สุดเท่าที่เคยพบเห็นมาอีกด้วย มันขับเคลื่อนโดยหลุมดำที่หิวกระหายและเติบโตอย่างรวดเร็ว มันเป็นหลุมดำที่กลืนกินมวลสาร เทียบเท่ากับมวลดวงอาทิตย์ที่มากกว่าหนึ่งดวงต่อวัน เจ้าควอซาร์ เจ ศูนย์ ห้า สอง เก้า ขีด สี่ สาม ห้า หนึ่ง ตั้งอยู่ไกลจากโลก โดยแสงของมันใช้เวลามาถึงเรา สิบสองพันล้านปี ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับเอกภพอายุ สิบสามจุดแปด พันล้านปี เจ้าควอซาร์ เจ ศูนย์ ห้า สอง เก้า มันได้ก่อตัวขึ้นหลังการกำเนิดของเอกภพด้วยเวลาไม่ถึง สองพัน ล้านปี เจ้าหลุมดำมวลมหาศาลที่อยู่ใจกลางควอซาร์แห่งนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่ามวลของมันอยู่ระหว่าง สิบเจ็ดพัน ล้านถึง สิบเก้าพัน ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ในแต่ละปี